แต่ด้วยความที่ตั้งใจมากมันทำให้เกิดความขัดแย้ง
อืม
เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยหัวหน้าก็ต้องเข้าไปดูแล้วช่วยสนับสนุน เพราะบางอย่างเขาเคลียร์กันเองไม่ได้ ทีมงานต้องศรัทธาตัวเราก่อนนะคะ
ค่ะ
วิธีการที่จะทำให้ทีมงานศรัทธาคือเราต้องจริงจังแล้วก็จริงใจ
อืม
นะคะ เพราะว่ามันเป็นก้าวแรกเลยที่เราจะทำงานร่วมกันได้
ค่ะ พี่ชามีเทคนิคหรือว่ามีแนวทางอะไรในการที่บริหารทีมงานให้ ก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือว่าทำให้เกิดทีมเวิร์กได้ยังไงอะคะ
เมื่อเราทำงานแล้วเรามีความรู้สึกมีคุณค่า เราจะมีความสุข
อืม สวัสดีค่ะพี่ชา
สวัสดีค่ะแอน
ค่ะวันนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ยินดีอย่างมากนะคะที่ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ชาในรายการคุยกันประสาพี่น้องซีพีแรมค่ะ
เช่นกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ พี่ชานะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ก็ดีใจเนาะที่วันนี้ ได้มีโอกาสที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องแอน เพื่อสามารถนำไปใช้เล็กๆน้อยๆได้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าพี่ชาเนี่ยทำงานในส่วนของสายบริหารงานบุคคลนะคะก็ถ้าขออนุญาตเริ่มเลยละกันว่าถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กเคยมีความฝันว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเข้ามาสู่สายงานนี้ด้วยหรือเปล่าอะคะ
โอ้ถ้าย้อนไปในวัยเด็กจริงๆไม่รู้จักเนาะ ยังไม่รู้จักเลยว่าสายทรัพยากรบุคคลคืออะไร
ค่ะ
รู้แต่ว่า
อืม
โตขึ้นอยากเป็นพิธีกร
อ๋อ
อยากเป็นพิธีกรอยากเป็นนักจัดรายการ เพราะว่าถูกฝึกให้พูดหน้าเสาธงหรือว่าจัดรายการที่โรงเรียนตอนประถมมาตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยฝันว่าถ้าโตขึ้นอยากจะเป็นนักจัดรายการเป็นพิธีกร
อืม ค่ะ อืม อืม เพราะจริงๆแล้ว skill ทางด้านการพูดการสื่อสารเนี่ยก็สำคัญสำหรับสายงานนี้เหมือนกัน
ใช่เลยสำคัญ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องสื่อสารให้ พนักงานทุกระดับเข้าใจ
อืม ค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปในส่วนของ CPRAM ล่ะคะพี่ชาเข้ามาทำงานสายงานบริหารงานบุคคลได้ยังไง
ตอนที่เข้ามาทำงาน CPRAM ก็พี่เข้ามาทำงานที่ CPRAM ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่ในสายของทรัพยากรบุคคลจริงๆแล้ว 10 กว่าปี
ค่ะ
เริ่มต้นจากที่เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานของคุณภัทราวุฒิอยู่ในสายของโรงงานนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ทำได้ปีเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสในการที่จะ
อืม อืม
โยกย้ายมาดูในส่วนของทางด้าน Marketing ทางด้านขายก็คือในส่วนของมา set up ในส่วนของงานลูกค้าสัมพันธ์ ตอนนั้นก็คือยังไม่มีหน่วยงานนี้นะคะ
ค่ะ
พี่ก็เป็นคนแรก
อืม อ่า
ในการที่จะมา set up ในส่วนของฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์
ค่ะ
รับข้อเสนอแนะข้อร้องเรียนอะไร
อืม
จัดการกระบวนการต่างๆนะคะแล้วก็ประมาณปี
ค่ะ
51 ก็ได้มีโอกาสได้โยกย้ายอีกนะคะผู้ใหญ่ไว้วางใจให้ไปดูในส่วนของ
อืม
สายทรัพยากรบุคคล
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารงานบุคคลขององค์กรของเรานะคะ พี่ชามองว่าในส่วนของงานด้านบริหารงานบุคคลขององค์กรของเราอะเป็นยังไงบ้างในปัจจุบันนี้
เนื่องจากว่าธุรกิจบ้านเราเป็นในเรื่องของโรงงานนะโรงงานผลิตนะคะนั้นในส่วนในการบริหาร
ค่ะ
บุคคลของเราเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถสนับสนุนให้
ค่ะ
โรงงานสามารถดำเนินการผลิตไปได้นะคะเพราะฉะนั้นแนวทางในการบริหารทรัพยากรบุคคลของเราก็คือว่าทำยังไงที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของ
ค่ะ อืม
จำนวนอัตรากำลังนั่นคือในเรื่องของ
ค่ะ
capacity เนาะที่จะสนับสนุนให้กับโรงงานสามารถผลิตได้อันนี้คือส่วนที่1
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนที่2ก็คือว่าทำยังไงที่เมื่อเรามีจำนวนอัตรากำลังแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มความสามารถหรือว่า
อืม
หาวิธีการในการจะเพิ่มความสามารถให้กับพนักงานของเราได้ยังไงเพื่อที่จะทำให้มีความพร้อมทั้งด้าน
ค่ะ
capacity แล้วก็ capability
อืม อืม
สนับสนุนในส่วนของโรงงานค่ะ
ค่ะ ทั้งความรู้แล้วก็ทักษะ
ใช่
ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในเรื่องของการ support ตรงนี้
ใช่
เพราะจริงๆแล้วลูกค้าของเราเองจริงๆก็คือในส่วนของ ทุกคนในโรงงานทุกคนในองค์กรก็ถือว่าเป็นลูกค้าของงานบุคคลเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นทั้งจำนวนและความสามารถต้องไปด้วยกัน
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการบริหารงานบุคคล ในเท่าที่ทราบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะคะจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะไม่ว่าจะทางด้านเทคโนโลยีหรือด้านต่างๆเนี่ยในฐานะมุมมองว่านักบริหารงานบุคคลของอย่างเราเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างในมุมมองพี่ชา
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวเนาะก็คือเราต้องรู้ทัน
ค่ะ
สถานการณ์ที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เราต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลเนี่ยเราจะบริหารคนลำบากมากเพราะว่า
อืม อืม อืม
น้องๆที่จะเข้ามาใหม่เขาเข้ามาในรูปแบบที่เป็นดิจิทัลมากันละนะคะเพราะฉะนั้นองค์กรเราอาจจะเป็นองค์กรที่ไม่ได้เริ่มต้นในส่วนดิจิทัลมาแต่แรกแต่ก็เห็นแนวทางหรือนโยบายในการที่จะนำตัวดิจิทัล
ค่ะ อืม
เข้ามาใช้ในการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเราเองในฐานะที่ดูแลตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือตัวเราก่อนนะคะตัวเราจะต้องเข้าไปอยู่ในโลกของดิจิทัลเพื่อที่เราจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
support ได้ส่วนที่ 2คือเราจะส่งเสริมความสามารถของพนักงานในองค์กรยังไงให้สามารถที่จะเดินคู่ไปกับดิจิทัลได้หรือทำงานกับดิจิทัลได้
อืม ค่ะ อืมเพราะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะยุคนี้ต้องพูดเรื่องนี้ละ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการดูแลคนขององค์กรอย่างที่เราเรียกว่า Happy Workplace หรือภาษา CPRAM เราใช้ว่าชีวีเปี่ยมสุขนะคะ
ชีวิตเปี่ยมสุข
พี่ชาช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลคนในองค์กรเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องชีวีเปี่ยมสุขเนี่ยเราได้ นำหลักการของทางสสส.
มา apply ใช้เนาะเพราะเรามองว่าการที่เขาแบ่งแยกความสุขออกมาเป็น 8 เรื่องเนี่ยมันก็ทำให้มีความหลากหลายในการที่เราจะมา
ค่ะ
apply ใช้ในองค์กรได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างชีวิตความสุขในเรื่องของ Happy Body
ค่ะ
เนาะก็คือ ทำยังไงให้คนในองค์กรของเรา มีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดีอะไรเงี้ยเราก็จะมีชมรมในการที่จะมาตอบสนอง
ค่ะอืม ค่ะ
ในส่วนของ Happy Body นี้เช่นชมรมฟุตบอล
ค่ะ
ชมรมแบดมินตันอะไรต่างๆหรือแม้แต่เราจัดให้มีห้องออกกำลังกายฟิตเนสให้กับพนักงานอะไรเงี้ยเป็นกิจกรรมที่เรามาเสริมขึ้นไป
อืมชอบ อืม
ตัวอื่นๆเช่น Happy Money
ค่ะ
เนาะ
อา
เราทำงานแล้วมีเงินแล้วเนี่ยทำยังไงให้พนักงานเราสามารถที่จะจัดสรรการใช้เงินได้อย่างถูกต้องนะคะเพื่อไม่ให้เกิดหนี้สินอะไรต่างๆเราก็จะมี
อืม
วิทยากรเนาะมาให้ความรู้ในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของเงินในการลงทุนถ้าเป็นระดับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะพูดถึงเรื่องการลงทุนนะคะเพื่อที่จะทำเก็บเงินนะคะหรือว่าสร้างผลประโยชน์จากการที่จะลงทุนลงไปนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะอืม
อื่นๆเช่น Happy Soul
ค่ะ
Happy Soul เนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณนิดนึงนะก็
ค่ะเรื่องจิตใจความสงบสุขอา
เรื่องจิตใจความสงบสุขเราก็จะมีโครงการเยอะแยะมากมายเลยโครงการธรรมศึกษา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะก็ไม่ว่าจะส่งเสริมให้พนักงานได้มีโอกาสได้เรียนธรรมศึกษาตรีโทเอกนะแล้วก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นถ้าจบธรรมศึกษาเอกแล้วมีทุนอีกนิดหน่อยก็พาไปทัศนศึกษาที่ประเทศอินเดียอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ถ้าในส่วนของทางลาดกระบังเองก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
พฤหัสบดีบันดีที่ห้องพระ
อ๋อค่ะ
เราก็จัดให้มีพนักงานที่รักในเรื่องเหล่านี้ค่ะเข้าไปสวดมนต์ทำสมาธิกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ทำให้จิตใจเรา
อืม ค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
อืม
สงบแล้วก็มีสติในการทำงาน
ค่ะ ค่ะแล้วว่าด้วยเรื่องของการเติบโตของ CPRAM ในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่พวกเราทราบกันอยู่ว่า ธุรกิจของ CPRAM ในปัจจุบันเนี่ยเติบโตไปอย่างรวดเร็วมีการขยายสาขาต่างๆไปตาม BU ภูมิภาคต่างๆนะคะและอย่างหนึ่งประกอบกับจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้นใน มุมมองของวิชาคิดว่าในเรื่องของการบริหารคนเราจะมีการปรับตัวหรือว่ารองรับกับการขยายตัวที่มีความรวดเร็วอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็ในเรื่องของการเติบโตขององค์กรเนาะ
ค่ะ
เข้าใจว่าองค์กรเราเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองกับลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะชนะคู่แข่งได้
ค่ะ
เมื่อองค์กรเราเติบโตขยายไปมากมายแล้วเนี่ยในส่วนที่งานสนับสนุนต่างๆเนี่ยทำยังไงที่เราสามารถที่จะ
อืม
ทำให้รวดเร็วนะคะทันเหตุการณ์ที่กับการเจริญเติบโตขององค์กรได้เพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับตัวทั้งในส่วนของ
ค่ะ อืม ค่ะ
HR เราเองเนี่ยต้องมีการปรับตัวว่าทำยังไงให้การทำงานในกระบวนการต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะลดลงได้จากเดิมในการที่จะอนุมัติหรือการตัดสินใจอะไรบางเรื่องเนี่ยที่มันต้องใช้ขั้นตอนหรือว่าต้องผ่านอำนาจของหลายๆคนเนี่ยทำยังไงให้
ค่ะ ค่ะ
การบริหารตรงนี้มันสั้นลง งั้นให้อำนาจในการตัดสินใจของผู้บริหารที่สามารถที่จะตัดสินใจได้เร็วขึ้น
อืม
เมื่อตัดสินใจได้เร็วขึ้น การสนับสนุนต่างๆการตัดสินใจต่างๆ มันก็จะเร็วขึ้น ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการสื่อสารเนาะ เมื่อองค์กรเราใหญ่ขึ้นทำยังไงให้การสื่อสารเราไปได้เร็ว
อืม ค่ะ
หลายช่องทางเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือในการสื่อสารหลายช่องทางมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่า จะเป็นทาง เร็วหน่อยก็คือทาง
LINE
ไลน์
อ่า
ทาง เมลอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเนื้อหาอาจจะครบถ้วนมากกว่า แต่อยากให้เลือกช่องทางการสื่อสารหลากหลาย
ค่ะ
เพราะคนเรามีหลายกลุ่ม
อืม
มีหลายพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเข้าถึงข้อมูลต่างๆของพนักงาน คนในองค์กรเนี่ยสำคัญงั้นถ้าเราปรับการสื่อสารให้มีหลายช่องทาง เพิ่มประสิทธิภาพของแต่ละช่องทางให้ดีขึ้น มันก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ก็ทำให้ทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึง CPRAM พี่ชาคิดถึงอะไร ในภาพของ CPRAM อะคะ
อ๋อถ้าพูดถึง CPRAM เหรอ
อืม
รู้สึกถึง ความภาคภูมิใจในการที่เราสามารถที่จะพัฒนาสินค้าต่างๆนำไปออกสู่ตลาดได้อย่างหลากหลาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าวกลุ่มติ่มซำกลุ่มเบเกอรี่อะไรต่างๆนอกจากเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยในแต่ละกลุ่มก็มีสินค้าออกสู่ตลาด
อืม ค่ะ
อย่างหลากหลาย นั่นหมายความว่า คนของเรานะถ้ากลับมามองคนของเราเนี่ยคนของเรามีความสามารถ
อืม ค่ะ
ในการที่จะนำความต้องการของลูกค้า มาพัฒนาสินค้าในการพัฒนาสินค้าออกไปมันก็คือความสามารถของทีมงานของเรา
อืม
ทั้งในทีมงานที่เป็นคนพัฒนาเองกับทีมงานโรงงานนะคะ
ค่ะ ที่เป็นผู้ผลิต
ที่เป็นผู้ผลิตรวมถึงทีมงาน
อ่า
support ต่างๆ มันจะเห็นความเก่งของทีมงานเรา
อืม
ว่าทำยังไงที่เราสามารถที่จะพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดได้มากมายหลากหลายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือมุมมองของพี่นะ
อืม อืม คน ค่ะ
ค่ะ
ก็พอพูดถึงเรื่องของการบริหารภาพใหญ่ขององค์กรเรื่องของคนละแล้วถ้ามองย้อนกลับมาในฐานะที่เราต้องดูแลอย่างพี่ชาจะมีทีมงานที่ค่อนข้างเป็นทีมใหญ่เหมือนกันในการที่บริหารจัดการเรื่องคนพี่ชามีเทคนิคหรือว่ามีแนวทางอะไรในการที่บริหารทีมงานให้
ค่ะ
ก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือว่าทำให้เกิดทีมเวิร์กได้ยังไงอะคะ
พูดถึงทีมงานนี่คือสำคัญมากเนาะเราทำงานถ้าไม่มีทีมงานเราก็ทำงานไม่สำเร็จพี่จะให้ความสำคัญกับทีมงานมากอย่างแรกคือทีมงานต้องศรัทธาตัวเราก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะวิธีการที่จะทำให้ทีมงานศรัทธาคือเราต้องจริงจังแล้วก็จริงใจ
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นก้าวแรกเลยที่เราจะทำงานร่วมกันได้นะคะในส่วนของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเราก็ให้ความไว้วางใจเขาในการทำงานอีกอย่างก็คือพี่จะให้ความสำคัญกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะงานของทุกคนน่ะคือสำคัญหมดเลยแต่สำคัญมากน้อยขึ้นอยู่กับ
อืม ค่ะ
สถานการณ์ในแต่ละสถานการณ์เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีเป้าหมายของตัวเองเพราะว่าการมีเป้าหมายของตัวเองและ
ค่ะ อืม
achieve เป้าหมายของตัวเองนั่นคือคุณค่าของแต่ละคน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในสรรหาค่าจ้างแรงงานสัมพันธ์หรือแม้แต่ในส่วนของ
ค่ะ
HRD ก็ตาม
อืม
ทุกคนก็จะมีเป้าหมายของตัวเองเพราะว่าในแต่ละเดือนทุกคนก็จะรู้ว่าตัวเองทำงานอะไรสำเร็จเมื่อเราทำงานสำเร็จแล้วนั่นแหละนั่นคือคุณค่าที่เขาจะตอบให้องค์กรได้เมื่อเราทำงานแล้วเรามีความรู้สึกมีคุณค่าเราจะมีความสุข
ค่ะ อืม อืม อืม
เรามีความสุขงั้นทุกคนก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จแต่ถ้าไม่สำเร็จเราก็แนะนำกัน
ค่ะ อืม อืม
ก็ให้ความเป็นกันเองนะน้องๆจะได้แบบกล้าที่จะเข้าคุยกับเรา
อืม อืม
เนี่ยคือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้คุยงั้นเมื่อเราสร้างความเป็นกันเองแล้วสร้างความศรัทธาแล้วเนี่ยทุกคนก็
อืม
คิดว่าน่าจะร่วมใจกันในการที่จะทำงานได้
อืม ก็มองว่าถ้าทุกคนเห็นความสำคัญในงานแล้วก็รู้สึกว่างานของตัวเองมีคุณค่าก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่
ใช่ยกตัวอย่างของเราอ่ะก็คือถ้าเราทำงานเรามีเป้าหมายเราทำงานสำเร็จเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ
นั่นคือรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับตัวเองแล้วมีคุณค่ากับองค์กร
อืม อืม
นะพี่คิดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายของคนทำงาน
ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามแน่นอนว่าในการทำงานเป็นทีมอะแน่นอนมันอาจจะมีเชื่อว่าอันนี้อาจจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้
ค่ะ
มันอาจจะมีเรื่องของความ ขัดแย้งหรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในทีมงานอย่างเงี้ยคืออยากให้พี่ชาช่วยแชร์นิดนึงว่าการบริหารความขัดแย้งหรือการแก้ไขปัญหาในทีมงานเนี่ยสมมุติถ้าวันหนึ่งเราเจอเราจะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างอะคะ
ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติ
อืม
ของคน
ค่ะ
และการทำงานมากกว่าหนึ่งคนขัดแย้งแน่นอนทั้งความคิดทั้งการปฏิบัติหรืออะไรต่างๆเป็นเรื่องปกติให้เรามองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติก่อนนะคะพี่สไตล์พี่ก็คือว่าถ้ารู้ว่ามีความขัดแย้งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พี่จะคุย
ค่ะ
เนาะพี่จะคุยแล้วบอกน้องๆว่าถ้าเกิดความขัดแย้งในงานนะเราแก้ไขกันได้
อืม
สำคัญคืออย่าทิ้งเรื่องไว้นานขัดแย้งกับใครต้องรีบเคลียร์ต้องรีบคุยเพราะขัดแย้งไปนานมันก็จะเกิดอารมณ์อะไรต่างๆคิดไปเอง
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
คิดไปเองจินตนาการไปเองแล้วก็มันยิ่งเพิ่มความขัดแย้งกันไปแล้วก็
ค่ะ
ที่แนะนำก็คือว่าถ้าเกิดความขัดแย้งกันแล้วเนี่ยห้ามไปโพสต์ในโซเชียลเพราะว่ามันคืออารมณ์ของเรางั้นสำคัญคือ
อืม อืม
ถ้ารู้ว่ามีการขัดแย้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็จะคุยเลยไม่ทิ้งไว้นานค่ะ
อืม อืมก็ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที
ใช่ ถ้าเกิดความขัดแย้งอันเนื่องมาจากในงานเนี่ยเราสามารถ
อืม
support อะไรได้เราก็ support เนาะ
อืม
บางเรื่องเป็นการขัดแย้งกันในการทำงานจริงๆทุกคนตั้งใจทำงานหมดแต่ด้วยความที่ตั้งใจมากมันทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยหัวหน้าก็ต้องเข้าไปดูแล้วช่วยสนับสนุนเพราะบางอย่างเขาเคลียร์กันเองไม่ได้
อืม อืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะเชื่อว่าแบบในบางอย่างมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแนวทางแล้วทีนี้ระหว่างการทำงานแน่นอนว่าบางทีงาน มากงานน้อยงานใหญ่งานสำคัญอะไรเงี้ยคือมีพี่ชามีการบริหาร ยังไงบ้างเวลามีอะไรที่เข้ามาเยอะๆมากมายในเวลาเดียวกันเนี่ยบริหารจัดการยังไงอะคะ
อย่างแรกเลยเป็นช่วงๆเนาะบางช่วงก็แบบว่าเข้ามาหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันตั้งสติก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีสติเนี่ย
อ่า
ปัญญามันไม่เกิดแน่นอนต้องตั้งสติก่อนว่าแล้วก็เรียบเรียงว่าจะทำเรื่องอะไรก่อนอย่างมากก็คือลองดูว่าเรื่องด่วนคือเรื่องอะไรแล้วใครสามารถจัดการให้เราได้การที่เลือกลูกน้องมาทำงานนะมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถจัดการงานที่เข้ามาหลายๆงานในเวลาเดียวกันได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
นะเพราะฉะนั้นทีมงานสำคัญพี่ก็เลยมองว่าถ้าสมมติมีงานมาหลายๆงานเนี่ยเราเลือกลูกน้องที่เหมาะในการที่จะจัดการงานนั้นได้มันก็จะทำให้งานคลี่คลายไปทีละอย่างได้แล้วก็ถ้ามีปัญหาในการทำงานจริงๆเราจัดการไม่ได้จริงๆเรามีผู้บริหารเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืม
หัวหน้าที่สูงกว่าเราหรือว่าเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้เราก็ขอความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ อืม
ไม่แปลกเลยคือหลายๆงานเนี่ยไม่ใช่งานของเราคนเดียวเราก็อาศัยในการที่จะขอความช่วยเหลือทั้งในส่วนของหัวหน้าเราหรือ
ค่ะ อืม
ทีมงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไป
ค่ะ
แต่มันก็มาเป็นระยะๆเนาะจัดการเป็นระยะๆไปค่ะ
อืม อ่า ก็อาจจะใช้คำว่า put the right man on the right job ได้
ได้
ก็คือวางคนให้ตรงกับงาน
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้งานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่เรามีหน้าที่จัดการก็จัดการว่างานนี้ควรจะให้ใครทำ
อืมแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการจัดการงานที่เราได้ประสิทธิภาพแล้วแล้วพูดถึงการปรับปรุงงานนะคะพี่ชาแล้ว ทางพี่ชาเอง มีเขาเรียกว่ามีเทคนิคอะไรในการที่จะพัฒนาทีมงาน ที่นอกจากว่าเรามีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
และในเรื่องของการที่จะพัฒนาด้านประสิทธิภาพการทำงานอันนี้คือได้มีการวางแผนไว้ให้กับทีมงานไว้ว่ายังไงบ้าง
โอ้โฮเรื่องนี้นี่พี่ตั้งเป็นเป้าหมายเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทำงานเหมือนเดิมไปทุกปีทุกปีอะไม่ได้องค์กรเปลี่ยน
ค่ะ
ลูกค้าเปลี่ยนองค์กรเราเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราจะทำงานเหมือนเดิมไม่ได้งั้นทุกคนน่ะต้องมีแนวทางในการปรับปรุงงานหมดนะคะตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เรื่องของการปรับปรุงงานเล็กๆน้อยๆเป็นไคเซน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงงานมากขึ้นก็อาจจะเป็นงานทางด้าน Admission QCC
อืม
หรือทำเป็นโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆพี่ให้
อืม
KPI เลยทุกคนต้องมีไคเซนในการที่จะ
อืม
ทุกเดือน
อืม
แล้วก็ QCC เรามีเป้าหมายอยู่แล้วเนาะขององค์กร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะนำเสนอได้เลยว่าในแต่ละเดือนหรือในแต่ละไตรมาสเนี่ยค่ะเขาได้มีการปรับปรุงงานเรื่องอะไรบ้างมีเป้าหมายให้ชัดเจน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีเป้าหมายบางทีเราจริงๆมีการปรับปรุงงานนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เขียนออกมาไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
พี่ใช้วิธีการว่าให้เป้าหมายไปเลยว่า
อ๋อ
ระดับรายเดือนนะต้องมีไคเซน
ค่ะ
เดือนละกี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนก็จะพยายามทำงานอะไรก็จะนึกถึงว่าเราจะปรับปรุงงานอะไรดีเราจะเอาเครื่องมืออะไรมาใช้ในการปรับปรุงงานอะไรดีแล้วก็เพิ่มในการที่จะ
อืม อืม ค่ะ
ชอบที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะว่าต้องเอามาปรับปรุงงานของตัวเองเนี่ยค่ะก็ให้เป้าหมายเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืมก็ถือว่าเป็นการ challenge ทีมงานน้องๆด้วยเหมือนกัน
ใช
เพ่ราะจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการปรับปรุงงานพวกไคเซนหรือว่าอะไรเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่เฉพาะสายที่เป็น core function ในปัจจุบันเราถือว่าสาย support เองก็มีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาปรับปรุงในส่วนของกระบวนการทำงานของเราด้วย
สำคัญมากเพราะว่าเรา
อืม
support เขาอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุงของเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ให้ทาง โรงงานเขาเดินไปหน้าแต่เราไม่ได้มีการปรับปรุงงานก็ไม่ได้เราต้องเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
องค์กรจะปรับปรุงไปได้พี่มองว่าทุกคนมีส่วนร่วม
อืม
TQM มาเลยทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการปรับปรุงงานด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าโอเคในเรื่องของการทำงานเรามีงานเรามีการปรับปรุงเชื่อว่า หลายหน่วยงานคงจะต้องเจอเหมือนกันว่าน้องๆอาจจะ มีคำถามบางอย่างว่าบางอย่างงานประจำเองแล้วอันนี้ก็ต้องทำอะไรเงี้ยแล้วบางทีเกิดความท้อแท้ในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ย แล้วในฐานะพิชาเป็นเฮดของทีมงานเนี่ย มีเทคนิคอะไรที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่บางทีเชื่อว่าในบางช่วงอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าเรามี เทคนิคยังไงบ้าง
ชื่นชมค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่มองว่า เราต้องรู้จักที่จะชื่นชม
ค่ะ
ในสิ่งที่น้องๆเขาทำดี
อืม ค่ะ
เล็กๆน้อยๆเขาชมเขาไปเถอะเพราะว่าบางคนแค่คำชมก็
อืม
เนาะใจมันมาเลยอ่ะมันกระตุ้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่จะให้ความสำคัญมากใครทำดีอ่ะชื่นชมเลยวิธีชื่นชมของพี่คือนอกเหนือจากว่าชื่นชมตรงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ก็จะเวลาเรามีการประชุมหน่วยงานกันนะพี่จะให้เขานำเสนอเลยว่าเขาทำอะไร
อืม
แล้วก็ยกเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขามีความรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาทำแม้จะเล็กๆน้อยๆก็ตามต้องฝึกที่จะชื่นชมอย่ามองแต่ว่าเอ้ยทำผิดแล้วติอย่างเดียวอันนั้นมันอาจจะบั่นทอนจิตใจเนาะแต่ถ้าเราต้องการให้เขามีพลังในการที่จะทำงานเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องปลุกเขาโดยการที่
อืม
ชื่นชม แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเปิดเลยว่าถ้ามีปัญหามีแนวทางที่อยากจะได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆมาคุยเลยพี่จะเปิดโอกาสให้ตลอดแล้วก็ให้ความสำคัญกับ
อืม ค่ะ อืม อืม ฟัง อืม
ทุกงานที่เขาส่งมา
ค่ะ
อ่านทุกงานที่เขาส่งมาแล้วก็ feedback กลับ
อืม
การที่เราทำแบบนี้พี่มีความรู้สึกว่าเขาจะได้รู้ว่าเราสนใจนะงานที่ส่งมาอะไรเงี้ยแล้วก็อันไหนงานชิ้นไหนดีชื่นชมไปเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ถือเป็นโมเดลในการที่จะแชร์ให้เพื่อนๆ
ค่ะ
คนเรามีความภูมิใจตัวเองแล้วการที่ได้แชร์เพื่อนๆมีความสุขนะ
ค่ะ
มันมีความภาคภูมิใจเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม อืมก็ถือว่าพอบางทีน้องก็จะเกิดมีพลัง
ใช่
แล้วก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำงานต่อพัฒนาต่อไป
ใช่ ใช่ทีมต้องตื่นเต้นตลอดเวลาต้องมีพลังไม่งั้นเรา support หน่วยงานอื่นๆลำบากค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะทำให้แบบมีพลังมีแรงบันดาลใจในการทำงานและทีนี้พอหลังๆเนี่ยเดี๋ยวขอ
ใช่
มองย้อนกลับไปเหมือนกันว่าหลังๆเนี่ยเห็นวิชาเริ่มมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยอยากถามว่าพี่ชามีเทคนิคอะไรและอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจในการที่ กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยค่ะ
แรงบันดาลใจคือเราอยู่ในสายทรัพยากรบุคคลเนาะต้องเจอคนเยอะอะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าตัวเองเริ่มอึดอัด
อึดอัดนี่คือ
อึดอัดนี่คือน้ำหนักเยอะแล้วก็การแต่งกายหรืออะไรต่างๆมันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะ
ค่ะ
ไม่มั่นใจก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะต้องแบบว่าลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนรอบข้างเริ่มป่วยเราเห็นญาติพี่น้องเราป่วยเพื่อนร่วมงานเราป่วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะมาดูแลร่างกายก็ต่อเมื่อ
อืม ค่ะ อืม
ป่วยหรือหมอสั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ดึงพี่ขึ้นมาว่าไม่ต้องรอป่วยเลย
อืม ค่ะ อืม
นอกเหนือจากบุคลิกภาพที่เราอยากจะให้มันดีขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกอย่างคือเราไม่ต้องรอให้หมอสั่งก็เริ่มต้นในการที่จะ
อืม
ตั้งเป้าหมาย
อา
ให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราจะลดน้ำหนักนะเราจะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตั้งเป้าหมายในสองเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการออกกำลังกายกับในเรื่องของการทานอาหาร เพราะว่าเราศึกษามาแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเราเคยออกกำลังกายอย่างเดียวอ่ะแล้วปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเรากินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาปรับใหม่ว่าตั้งเป้าหมายเลยพี่จำได้เลยว่าในเดือนพฤศจิกาเมื่อ2ปีที่แล้ว
อืม แต่เราไม่ ค่ะ ค่ะ
พี่ตั้งเป้าหมายเลยว่าพี่จะเริ่มทั้ง2อย่างนี้ด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่วางเป้าหมายในการออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์อย่างน้อยก็คือ6วันต่อสัปดาห์
อืม ค่ะ
ทานอาหารนี่คือใช้หลักการคือทานทุกมื้อจะไม่อดอาหาร
อืม ค่ะ
ทำควบคู่กันไปสำคัญคือทำอารมณ์ให้สบาย
ค่ะ
การที่จะทำตรงนี้ได้ต้องทำให้เรามีความสุขด้วยถ้าเราทำไปแล้วมีความทุกข์อ่ะมันก็ทำให้เราทำได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็จะหยุดแต่พี่จะสร้างสิ่งทำทุกอย่างออกกำลังกายอย่างมีความสุขรับประทานอาหารอย่างมีความสุขให้อร่อยด้วยความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
มันทำให้เราทำต่อเนื่องต่อเนื่องมาแล้วมันจะเห็นผลพอเห็นผลเสร็จปุ๊บเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะทำงาน
ค่ะ อืม
เป้าหมายก็คือตั้งไม่เยอะก่อนนะ
อืม
ตั้งไปก่อนว่า6เดือนนี้เราจะออกกำลังกายคุมอาหารเราอยากจะลดน้ำหนักกี่กิโลอะไรเงี้ยตั้งเป้าหมายสั้นๆแต่เราก็ตั้งไปเรื่อยๆตั้งไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนที่เราสำเร็จตามเป้าหมาย
อืม
งั้นดูแลทั้งในส่วนของการออกกำลังกายเรื่องของการทานอาหารแล้วก็ภาวะอารมณ์
ค่ะ ค่ะ ต้องไปด้วยกัน
ทำให้มีความสุขมันจึงจะเกิดถ้าทำไปทุกไปก็อาจจะไม่ได้สำเร็จเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ อืม อันนี้ก็จะบอกว่าเหมือนกำลังใช้คำว่า work life balance ได้ไหมคะก็คือเหมือนในเรื่องของการทำงานเราก็เต็มที่แล้วก็ในภาพของการดูแลสุขภาพส่วนหนึ่งเราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
ใช่เลย ใช่
เห็นวิชาเคยเล่าให้ฟังว่า เรื่องเนี้ยขยายผลไปในน้องๆของทีมงานองค์กรด้วยเหมือนกันยังไง
พี่จะเป็นสไตล์ที่พอทำแล้วก็อยากให้คนอื่นทำด้วยก็ใช้วิธีการว่าไปพูดคุยกระตุ้นหรืออะไรต่างๆหลายๆส่วนแล้วก็โชคดีมากเลย
ค่ะ อืม
ที่ทำงานเราก็มีโครงการ ลด BMI
ค่ะอ๋อ
ใส่ใจสุขภาพกันเข้ากับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการก็เป็นช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้กำลังใจให้แนวทางแต่เขาก็มีทีมงานในการทำอยู่แล้วล่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราฝันว่า คนในองค์กรเราจะมีความสุขอ่ะหรือทำงานได้ดีอ่ะสุขภาพต้องดีด้วยเรานึกถึงอ่ะเรา3
อืม อืม
วันดี4 วันไข้อ่ะงานเราก็จะไม่ก้าวหน้าเนาะเพราะฉะนั้นมองว่า
ค่ะ อืม
การดูแลสุขภาพเนี่ยได้ทั้งตัวของพนักงานเอง ได้ทั้งงานด้วยองค์กรก็จะสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีพนักงานที่แข็งแรง
อืม ค่ะ อ๋อ
มีสุขภาพที่ดี
ก็ ก้าวเหมือนตามคอนเซปต์คือ Happy Workplace
ใช
ก็คืออยากให้
่
องค์กรของเราเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของพนักงาน ถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ย ในส่วนของมุมมองมิชาเองอะมองว่าการดูแลพนักงานไม่ใช่เฉพาะทีมงานพนักงานในองค์กรเนี่ย เราในฐานะเราดูแลเรื่องนี้ค่ะเราต้อง มีแผนงานหรือว่ามีเป้าหมายยังไงกับการที่จะดูแลพนักงานหรือคอนเซปต์ในการดูแลพนักงานองค์กรยังไงบ้าง
พี่อยากจะให้ วางแนวทางว่า พนักงานทุกคนน่ะ
อืม
มี background เนาะ แล้วก็การที่จะมาทำงานได้ในแต่ละวันนะมันมีปัจจัยเชื่อมโยงกันหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เช่น ปัจจัยมาจากครอบครัว เนาะเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่หัวหน้างานหรือ
อืม ค่ะ อืม
facility ต่างๆในที่ทำงานนั้นเป็นปัจจัยสำคัญหมดเลยงั้นถ้าสมมุติว่าพนักงานสามารถที่จะสามารถจัดการชีวิตส่วนตัวได้ชีวิตการทำงานมันก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานได้สำเร็จได้แล้วพอมาที่ทำงานน่ะที่ทำงานก็สร้างสุขให้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วก็มีทีมงานที่ดี
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมต่างๆที่ให้เข้าร่วมตาม ความถนัดหรือความชอบของแต่ละคน
เลือกได้
อะไรอย่างเงี้ยก็คือหมุนเวียนกันไปเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากมาทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับไปแต่ละวันอยู่ที่บ้านก็มีความสุขตื่นเช้ามาก็อยากจะมาทำงาน
อืม
แล้วก็กลับไปที่บ้านยังมีความสุขอย่างเงี้ยไปพี่ก็มองว่าอันนี้คือ
อืม
มันคือปัจจัยสำคัญของคนทำงานเนาะ
อืม
มันคือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้างบรรยากาศ ในการทำงานให้มีความรู้สึกว่าhappy
ค่ะ
workplace อ่ะ
อืม
มันก็ทำให้ กำลังใจ
ค่ะ
พลังเกิดพลังใจพลังทีมในการที่จะร่วมกันทำงานได้
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ชา ฝากถึงน้องๆที่ได้ดูรายการในวันนี้หน่อยนะคะว่า เรา จะมีวิธียังไงที่จะสร้างสุขให้กับทั้งชีวิตแล้วก็ส่วนตัวเองแล้วก็ชีวิตในเรื่องของการทำงาน
ค่ะก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะสิ่งแรกที่พี่จะแนะนำคือ ทำตามสไตล์ของตัวเองอย่าไปทำตามเพื่อนเพราะว่าความสุขของเรามันไม่เหมือนกัน background ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้เลือก
ค่ะ
ในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
งานมันอาจจะเลือกไม่ได้ทั้งหมดเนาะงานเราคิดว่าเรามาทำงานเราชอบในงานที่เราทำแล้วแต่ในเรื่องอื่นๆน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้เลือกในสิ่งที่ชอบให้ในสิ่งที่ใช่สำหรับเราอย่าไปเลือกตามคนอื่น
อืม อืม ค่ะ
เช่นใครชอบออกกำลังกายก็ออกกำลังกายในสไตล์ที่ตัวเองชอบใครชอบทำกิจกรรมธรรมศึกษาในรูปแบบต่างๆก็เลือกในสไตล์ของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุกอย่างในความชอบของตัวเองแล้วเนี่ยเราจะมีพลังในการที่จะทำมัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทุกวัน
อืม
พอทำทุกวันปุ๊บอะมันก็จะทำให้มันกลายเป็นชีวิตประจำวันของเราไป
อืม
ก็เลยมองว่า
ค่ะ
อยากให้เลือกในสิ่งที่เป็นสไตล์ของตัวเองค่ะเราก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆเลยก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆของพี่ชานะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ชามากๆเลยนะคะที่ได้ให้โอกาสมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะยินดีมากเลยค่ะน้องแอนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ